สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรีวิวรถครอบครัวนะครับ หลายรุ่นหลายแบรนด์มานำเสนอนะครับมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Isuzu Toyota แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะครับส่วนรายละเอียดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะเริ่มต้นรีวิวนะครับรถที่ลูกค้าต้องการตอนนี้คือเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่ได้รับความนิยมมากๆตอนนี้นะครับเป็นรุ่นคลาสสิกเลยก็ว่าได้นะครับเริ่มจากคันนี้ก่อนนะครับผมคันนี้เป็น Isuzu Mu 7 นะครับผมเครื่องยนต์ 3.0 ออโต้นะครับ 4 wheel นะครับผมคันนี้ 4 wheel นะครับสีดำคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วถัดมาจะเป็น Isuzu Mu X นะครับ Isuzu Mu X ปี 2013 เครื่องยนต์ 2.5 VGS Navi นะครับขับ 2 นะครับคันนี้ปี 13 นะครับ แล้วก็จะมี Toyota Fortuner นะครับ 3.0V 4 Wheel ปี 2013 คันนี้นะครับถ้าใครชอบแบบ Toyota Fortuner ก็มีให้ด้วยนะครับถัดมาสีขาวคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับปี 2014 2.5 นะครับ GLS นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะฮะแล้วก็มี Isuzu Mu X อีกคันหนึ่งนะครับ ปี 2015 2.5 นะครับ VGS Navi คันนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Fortuner นะครับปี 2014 นะครับรุ่น Midnight Shine นะครับ 3.0V คันนี้นะครับเป็นตัว Limited และตัวพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันว่าแต่ละคันที่ผม รายละเอียดมาเบื้องต้นนะครับจะสวยงามมายังไงนะครับแล้วก็ความสดความเดิมของรถแต่ละคันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ คันนี้นะครับ Isuzu Mu 7 นะครับ 3.0 Choice นะครับ 4 Wheel Drive ปี 2012 อันนี้เป็นโฉมปี 2012 บอดี้รถเป็นสีดำนะฮะ กระจังหน้าก็เป็นแบบฉบับของ Isuzu Mu 7 คันนี้เลยนะฮะ ตัวโคมไฟก็เป็นไฟ หลอดแก้วนะครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟสปอตไลท์ แล้วก็มาพร้อมยางนะครับ คันนี้นะฮะเป็นยางสไตล์ออฟโรดนะครับคันนี้นะครับคันนี้ติดโช้คแท้งนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับเจ้าของเดิมติดมาให้นะครับก็คือการทรงตัวเนี่ยดีกว่าเดิมแน่นอนเข้าโค้งนะฮะหนึบกว่าเดิมนะฮะ 3.0 นะครับ VGS Turbo กระจกพับไฟฟ้านะครับกระจกเป็นโครเมียมนะครับมือจับเป็นโครเมียม ราวบันไดรถเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีขอบคิ้วกันกระแทกที่ขอบประตู นะครับเป็นโครเมียมให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ ปี 2012 นะครับ ยางนะครับเป็นยางแฮนด์คุกนะครับ ยางออฟโรดเลยนะครับผม ที่ผมบอกนะครับติดแท้งโช้คมาให้เรียบร้อยคันนี้เป็น 4 wheel นะฮะ เป็น 4x4 นะครับมี7 Choice นะครับ รายละเอียดคันนี้ก็เดิมๆนะฮะ รถสไตล์ครอบครัวคลาสสิกเดิมๆแบบนี้ลุยทุกสถานการณ์ได้เลยเพราะว่าคันนี้เป็น 4 wheel นะครับภายในก็สวยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในสักหน่อยหนึ่ง นี่นะครับรายละเอียดภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม 4 wheel drive นะครับขับ2ได้ขับ4ได้นะครับคันนี้นะฮะ ก็ลุยทุกสภาพถนนเลยนะครับภายในก็สะอาด น่าใช้งานนะครับ ใครสนใจรถสไตล์ครอบครัวแบบนี้คลาสสิกแบบนี้ก็เรียนเชิญนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 โทรมาสอบถามรายละเอียดมาสอบถามราคากันได้นะครับ เบอร์ผมเองนะครับผม 095 056 6926 ต้นเพชรยนต์นะฮะ นี่นะครับห้องผู้โดยสารก็กว้างนะครับนั่งสบาย นี่เลยนะครับนั่งสบายเป็นเบาะหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะตอน3ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ น่าใช้งานนะครับคันนี้นะครับ องค์ประกอบทุกอย่างก็สมบูรณ์นะครับรายละเอียดเครื่องยนต์ทุกอย่างเรา checklist ให้หมดแล้วนะครับ นี่ คันนี้ลูกค้าใช้เองขายเองนะครับผมเป็นรถที่ลูกค้าเข้ามา turn นะครับผม นี่นะครับรถใช้งานเองดูแลดีนะครับลุยทุกสภาพถนนนะครับเป็น 4 wheel เครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ คันนี้ผ่านพ้นไปนะครับใครสนใจ Isuzu Mu 7 คันนี้ก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 095 056 6926 นะครับมาเยี่ยมชมดูรถจริงกันได้นะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับ Isuzu Mu X นะครับ 2.5 VGS Navy ขับ 2 คันนี้ปี 2013.14 นะครับ ตัวบอดี้รถนะครับ ด้านหน้าก็มาพร้อมไฟโครเมียมนะฮะไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านล่างแล้วก็โคมไฟเป็นโฟไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับตัวบอดี้รถเป็นสีน้ำตาลนะฮะคันนี้ก็สวยงามนะครับ คันนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้ปรับสภาพรถ แต่วันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะว่าจะสวยงามยังไงนะฮะ นี่นะครับดูสีดูรายละเอียดนะครับขัดเงาให้เรียบร้อยนะครับสีเงานะครับ แม็ก เป็นแม็กเดิมนะครับแม็กแท้จากโรงงานเลยนะครับรายละเอียดทุกอย่างก็เดิมดิสเบรกคู่หน้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วก็กรอบกระจกเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ราวบันไดก็เป็นสีดำ นะฮะราวบันไดเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีน้ำตาลนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทไขนะครับ นี่นะครับ แม็กแท้จากโรงงานนะครับคันนี้ก็ดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้นะฮะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ด้านหลังนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับคันนี้สวยงามนะครับ และคันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 630,000 บาทนะครับราคาหน้าป้ายนะครับ 630,000 บาทรถปี 2013.14 นะครับ Isuzu Mu X เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับตามมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดภายในก็สวยเดิมนะครับเดิมบางทั้งคันเลยนะฮะแผงประตูก็เหมือนเดิมนะครับจะบุนุ่มสลับด้วยลายไม้นะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกทั้ง4บานขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับ ตามแบบสไตล์ของ m ิ X เลยนะครับ เบาะภายในนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีครีม คันนี้เป็นเบาะเดิมคู่ตัวกับรถนะครับเบาะเดิมคู่ตัวกับรถเราทำสปาเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนผมรีวิวตอนแรกยังไม่ทำสปาอะไรเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้ความเดิมความสดของคันนี้นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับผมคันนี้มาพร้อมจอนะครับมาพร้อมจอนะครับแล้วกล้องมองหลังนะครับผมคันนี้มาพร้อมจอและกล้องมองหลัง ระบบแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกมือหมุนนะครับกุญแจ คันนี้เป็นแบบรีโมทไข นะครับกุญแจรีโมทไขนะครับ ปี 2013.14 นะครับผมรายละเอียดทุกอย่างเดิมสีเดิม นะฮะบอดี้ภายในก็เดิมได้เบาะเดิมคู่ตัวด้วยคันนี้นะครับ นี่นะครับ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนะครับ ภายในนะครับรถเดิมสวยสะอาดนะครับผม องค์ประกอบโดยรวมแล้วน่าใช้มากๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ ใครได้เป็นเจ้าของคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ Isuzu Mu X ปี 13.14 นะครับราคาเป็นแค่ 630,000 นะครับ 630,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆนะครับ ก็จะมาพร้อมจอหน้าแล้วก็จอกลางด้วยนะครับคันนี้มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สบายนะครับนั่งดูหนังดูการ์ตูนในรถได้ แล้วคันนี้ก็จะมาพร้อมพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันนะครับคือเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะครับ พรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันเลยนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับรายละเอียดด้านหลัง นี่นะครับ รายละเอียดด้านหลังก็นี่เลยนะครับผมที่ผมบอกนะครับคันนี้มาพร้อมพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็พร้อมยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ ยางอะไหล่ก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับผม นี่นะฮะ ภายในนะครับกว้างขวางมากๆนะครับ เป็นเบาะนั่ง3ตอน7ที่นั่งนะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์เพดานนะครับเป็นแอร์ราวนะครับความเย็นก็กระจายถึงเบาะแถว3อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu Mu X คันนี้ปี 2013.14 นะครับ ใครสนใจเป็นเจ้าของก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับผม รายละเอียดคันนี้โดยรวมแล้วสวยงามน่าใช้นะครับ องค์ประกอบโดยรวมก็ครบคันเลย คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ ใครสนใจก็ให้รีบเข้ามานะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์มาไวออกไวจริง ๆ นะครับ อันนี้เรามารีวิวให้ดูจุใจเลยสำหรับรถครอบครัวนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Toyota กันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับ ปี 2013 คันนี้ 4 wheel เช่นกันนะครับ เครื่องยนต์ 3.0V 4 wheel นะครับ คันนี้ โฉมปี 2013 นะฮะผมเป็นโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ตัวบอดี้รถเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับใครชอบสไตล์ โตโยต้าก็ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ก็สวยงามอีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ คันนี้แม็กนะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมก็สวยๆกันไปเลยนะครับ รายละเอียดด้านข้างนะครับ ก็มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมราวบันไดก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์ทองนะครับ มือจับเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดสวยงามนะครับ วันนี้เอาใจคนรักครอบครัวนะครับ รีวิวรถกันนะครับสำหรับรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์ก็หลายคันกันเลยนะครับ ด้านหลังคันนี้ก็สวยงามนะครับ รายละเอียด Toyota สัญลักษณ์อยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Full Time 4 Wheel Drive นะครับ 3.0 นะครับผมคันนี้สวยงามแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่นะครับกล้องมองหลังก็ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในคันนี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ภายในก็จะตกแต่งไปด้วยสีครีมนะฮะแผงประตูก็จะบุนุ่มนะฮะเป็นสีครีมสลับกับสีเทาดำ two-tone นะครับ แล้วก็ตัวที่พับแผงนะครับ ก็จะเป็นลายไม้สีเทาดำนะครับ ระบบ central lock นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับก็นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นปรับลงเดินหน้านะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะครับ เบาะสวยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาครบเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในปรับในเรื่องของหน้าจอนะครับ รับโทรศัพท์บลูทูธต่างๆนะครับ ปรับ volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัว display หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อม Cruise Control ด้วยนะครับคันนี้นะฮะก็เป็นระบบควบคุมความเร็วเอานะครับในระยะไกลๆนะครับ ก็ลดนะครับ ความปวดล้านะครับของคนขับก็เปลี่ยนอิริยาบถได้นะครับผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดในระบบ Cruise Control แล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมเกียร์ออโต้แล้วก็มีเกียร์ four ให้ด้วยนะครับแต่คันนี้ยังไม่ได้เป็น four ไฟฟ้านะครับคันนี้เป็น four manual อยู่นะครับผม แล้วก็คันนี้มาพร้อม นะครับระบบ Air Auto นะครับ หน้าจอนะขนาด 4 นิ้วนะครับหน้าจอขนาด 4 นิ้วมาพร้อม map นะครับ Navigation นำทางนะครับผมมีกล้องมองหลัง DVD นะครับ FM วิทยุนะครับครบครันนะครับคันนี้นะครับก็จะแตกต่างกับตัว Isuzu Mu X ก็คือจะไม่มีจอกลางนั่นเองนะครับแต่จอหน้ามีให้นะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เราไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ กว้างนะครับนั่งสบายนะฮะ เบาะก็สะอาดนะครับคันนี้นะครับก็ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์ราวนะครับเป็นแอร์เพดานนะครับเป็นรถ3ตอน7ที่นั่งนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์3ช่วงเหมือนกันนะครับแล้วก็ ความเย็นก็ส่องไปถึงเบาะแถว3ได้เลยนะครับสำหรับเบาะแถว3ไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถ ยกขึ้นพับแล้วก็แขวนข้างได้นะครับก็จะเป็นสไตล์นี้เลยของ Fortuner นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันนิดหน่อยนะครับ ใครอยากเข้ามาชมมาทดลองขับ นะมาสัมผัสรถจริงได้เลยที่นี่นะครับบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 หรือมาไม่ถูกโทรหาผมเบอร์นี้นะครับ 0950566926 ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะครับถุงเครื่องมือยางแม่แรงยางอะไหล่ก็ครบนะครับคันนี้ก็เบาะก็สามารถพับแขวนเก็บข้างได้นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ มีกระเป๋าเดินทางนะครับขายของมีของนะครับก็สามารถ บรรทุกของได้ด้วยนะครับยางอะไหล่มีอยู่ครบนะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner 3.0V นะครับ 4 Wheel นะครับใครสนใจ นะครับเป็นเจ้าของก็โทรเข้ามานะครับ 0950566926 นะครับต้นเพชรยนต์ก็ยินดีให้บริการนะครับผมดูแลในส่วนของรถครอบครัวอยู่นะครับ7ที่นั่งนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Mitsubishi นะครับ Pajero Sport คันนี้ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 GLS K Auto นะครับคันนี้สีขาว นะฮะตัวบอดี้รถเป็นสีขาวกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับโฉมปี 2014 นะฮะ โคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับคันนี้รถเดิมสีเดิมนะครับไม่ได้เก็บรายละเอียดสีนะครับ นี่ครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ขัดสีนะครับแล้วก็ทำสปาห้องเครื่องสปาห้องโดยสารก็ตั้งขายได้เลยนะครับคันนี้ นะฮะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับคันนี้นะฮะ มาพร้อมแม็กแท้โรงงานนะครับเป็นยางมิชลิน นะครับเป็นยางมิชลินนะครับคันนี้นะครับ ยางมิชลินขอบ 16 แม็กขอบ 16 นะฮะ คันนี้ก็เป็นสไตล์ ลุยๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มาพร้อมกระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟ เลี้ยวที่ฝังอยู่ที่กระจกข้างนะครับ ก็เพิ่มอารมณ์ สปอร์ตหรูหรา นะครับ ราวบันไดของเขาก็เป็นแบบฉบับของ Mitsubishi เลยนะครับ ก็จะเป็น เหล็กนะครับราวบันไดเป็นเหล็กนะครับ ท่อนเดียวนะครับ แบบนี้นะฮะมือจับเป็นโครเมียม นะครับ สวยงามนะครับคันนี้ ใครชอบอารมณ์แบบ Mitsubishi นะครับ ใครเป็นสาวก Mitsubishi Pajero ก็ไม่ควรพลาดคันนี้เข้ามาแล้วนะครับ มีคันเดียวในร้านด้วยนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ 4 จุด นะครับผมรายละเอียดด้านหลังก็สวยงาม ตามแบบฉบับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ นี่เลยใครชอบคันนี้นะครับ ราคาสุดแสนจะประหยัดนะครับคันนี้นะฮะ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ฟังไม่ผิดนะครับ 459,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาเลยครับ รีบโทรเข้ามานะครับ รถเข้ามาใหม่นะครับ 095-056-6926 อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดหน่อยนะครับ คันนี้บอดี้ภายในก็สวยนะครับ ได้อารมณ์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะ แผงประตูก็จะเป็นสีดำสลับสีครีมนะฮะ แล้วก็มี Kevlar นะครับ สลับนี่นะฮะ Kevlar เงานะครับ ตัวมือจับประตูเป็นโครเมียม คันนี้ก็กระจกขึ้นลง4บานไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกุญแจรีโมทไขนะครับ นะฮะกระจกพับไฟฟ้านะครับ พับเข้าพับออกเป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็มาพร้อมเบาะหนังสีดำ นะฮะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายนะครับผม อารมณ์ภายในก็ดูเข้มๆสปอร์ตหน่อย คอนโซลด้านในก็จะเป็นสไตล์ของ Mitsubishi เลยนะครับ คันนี้สวยนะครับ ลูกค้านะครับ ขับ 2 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ขับ 2 เกียร์ออโต้ก็วิทยุ FM MP3 นะฮะ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์อนาล็อกนะครับผม คันนี้ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับ แต่ราคาเนี่ย น่าค้นหามากเลยนะครับ ราคาที่ 459,000 บาทนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าคันนี้นะฮะ รายละเอียดบอดี้ทุกอย่างเดิมนะครับ นี่นะครับ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนะครับ นั่งสบาย นะครับ เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง 3 ตอนนะฮะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ราวนะฮะ ความเย็นก็ ส่องกระจายไปถึงเบาะแถว 3 นะครับ คันนี้นะฮะ เป็นแอร์ 3 ตอนนะครับ ตอนหน้าตอนกลางและตอนหลังนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมนะครับ ดูการใช้งานของคันนี้นะครับ เพจขึ้นลงเนี่ย แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ลูกค้านี่ฮะ ดูในส่วนของประตูนะฮะยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันสักหน่อยนะครับ เราเปิดประตูด้านหลังมานะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะมาพร้อม ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ m ิ X นะครับ ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระได้ด้วยด้านหลังนะครับ มีของกระจุกกระจิกนะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะฮะคันนี้ นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวล็อก ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นตัวสำหรับใส่ รัดนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถก็เป็นถุงเครื่องมือแม่แรงนะฮะยางอะไหล่ก็ครบเลย นะครับ สมบูรณ์นะครับคันนี้ยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ใครสนใจเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ ในราคา 459,000 บาท Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะครับ รุ่น 2.5 GLS นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ หัวน็อตเดิมนะฮะ หัวน็อตเดิมรอย mark โรงงานเดิมนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ นี่นะฮะ รอยซีลต่างๆ ตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับ เนี่ยความสดความเดิมของรถคันนี้นะครับ รับประกันเลยคันนี้นะครับ รถเดิม นะครับ รถเดิมเจ้าของดูแลดีนะครับผม ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 นะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟนะครับที่ส่องสว่าง เวลาเราเปิดประตูนะครับ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะครับ ทั้งประตูคนขับและก็ประตูผู้โดยสารนะครับ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ ปี 2014 ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้ก็โทรหาผมนะครับ 095 056 6926 นะครับ ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ นี่นะครับ รถครอบครัวนะครับ ทั้ง 4 คันนี้ที่ผมรีวิวไปสักครู่นะฮะ สนใจคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi นะครับ Pajero Sport นะครับ Toyota Fortuner 3.0 V 4 Wheel ปี 2013 นะครับ หรือจะเป็น Isuzu Mu X นะครับ 2.5 Navi นะครับ ปี 2013.14 นะครับ หรือ Mu 7 นะครับ คันนี้นะครับ 3.0 Choice 4 Wheel Drive ปี 12 โทรกันเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 และสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ผมต้นเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ